สวัสดีครับผมยามเย็นลืมอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับชมครับผมวันนี้ก็ ทำงานตัวนี้ทั้งวันครับผม ตัวนี้เป็นผีเสื้อครับผมของ เอฟ ซี ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ที่สนับสนุนครับผม เป็นหลักทองแดง นี่ดู การพันนะผม ความละเอียด แล้วก็ตะขอห่วงกลมครับผมรัดแบบ สวยงามเลยครับผม นะ ดูต่อปลายเอ็นด้วย อันนี้ก็จะมาบอกวิธีต่อห่วงกลมครับผม ตัวนี้คือ ต่อปลายเอ็นด้วย พี อี ครับผมเบอร์ร้อย เชือกตัวที่พันก็เป็นเบอร์สิบสองครับผม ย้อมสี ตัวนี้ชุดสิบห้าหลักครับผมของ เอฟ ซี นี่อ่ะมาดูวิธี ผูกห่วงกลมครับผม ก็จะมีตะขอ นี่ผม เกิด เอฟ ซี อยากได้ก็สอบถามเลยครับผม ห่วงกลมครับผมสแตนเลส สองชั้น แข็งครับผม ตัวนี้ก็พันไว้แล้วครับผมพันแล้วก็มาใส่ตะขอต่างหาก ผีเสื้อก็จะมีสองข้างครับผม ก็ใส่ทีละข้าง แบบนี้นะผมนะ แล้วก็ทับงี้ แล้วก็หมุนลงล่าง แล้วก็สอดเข้านี้ ดึงครับผมแต่อย่าเพิ่งดึงดึงแน่นนะผม แล้วก็วัดแล้วก่อนแล้วค่อยดึง จะอยู่ที่หกเซน แล้วก็มาดึงอีกที แล้วก็ ดึงแล้วก็ขอดรัดครับผม หมุนกลับ ดึง ทีนี้ก็ไปแจกจุดครับผม เพราะกรรไกรมันตัดไม่ขาดตัวนี้ พี อี ครับผม นี่ อยู่ลักษณะนี้ครับผม เป็นห่วงกลม ถ้าตัวเอสมัน ก็คนละอย่างครับผม บางทีมันหลุดมันอ้าออกได้บางที เอฟ ซี ว่ามันหลุด ก็เลย <coughs> ทำเป็นห่วงกลมไปเลยครับผม ไม่มีหลุดครับผมนอกจากขาด สายเอ็นขาดถ้า พี อี ขาดนี่ก็ไม่เอาแล้วครับผม แล้วก็ดึง ก็จะอยู่รูปแบบนี้ครับผม ดึงเสร็จแล้วก็หมุนอีกรอบหนึ่งครับผมหมุนแล้วก็ สอดล่างขึ้นบนแล้วก็ดึง แล้วก็ไฟแช็กจุด จุดให้ พี อี ละลายแล้วก็กดทับ ก็จะได้เป็นสองวงสองวงนี่ไงผม แต่ว่าต้องทำตัวนี้กับตัวนี้ให้มันตรงกันนะผมนะเวลาทำ ขนาดนิ้วก็จะวัดเอาไม้บรรทัดวัดครับผม ก็จะอยู่ที่ ห้านิ้ว เลขห้าครับผม ไม่วัดเป็นเซนครับผมวัดวัดเป็นนิ้วสองข้าง ก็จะอยู่ระบบนี้ครับผม ดูช้าๆอีกทีครับผม ก็สอดทั้งหน้าแล้วนะแล้วก็ จับไว้ เคล็ดลับนี้ยังไม่ได้บอกครับผมก็คลิปนี้ครับผม ก็ฝากขอบคุณครับผม เอฟ ซี เนาะ ที่รับชมและติดตาม จับอย่างนี้ครับผม ขวา ทับซ้าย แล้วก็จับตัวนี้หมุนลงล่างครับผมปลายเชือกตัวนี้นะ ปลายเชือกตัวนี้หมุนลงล่าง อันนี้สองสองวงครับผม วงเดียวก็มัดเหมือนกันครับผม ขวาทับซ้ายเอามาดูครับผม ขวาทับซ้าย แล้วก็ปลายเชือกตัวนี้ผมจะอยู่อย่างนี้แล้วก็จับตัวนี้ไว้ มือตัวนี้ครับผมกด แล้วก็เอาไว้กึ่งกลางนี้ผมนะ แล้วก็สอดลงล่าง สอดลงล่างนะครับ แล้วก็ดึง วัดที่หกเซน แล้วก็จับไว้ครับผมมันก็จะได้เท่ากันทุกอัน จับไว้อย่างนี้ ล็อกหนึ่งแล้วได้ล็อกหนึ่งแล้วชั้นหนึ่งแล้วอีกชั้นหนึ่งครับผม จับนี้ขวาทับซ้ายเหมือนเดิมแล้วก็ หมุนลงล่างครับผม แล้วขึ้นมาข้างบน แล้วก็ดึง ไฟแช็กจุดให้ละลายแล้วก็กดไว้ครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม วิธีใส่ห่วงกลม ช้าๆให้ดูครับผม ขวาทับซ้าย แล้วก็จับตะขอไว้ ก็หมุนลงล่าง หมุนตัวนี้ครับผม เชือกด้านนี้หมุนนี้ สอดเข้าข้างในนี้ แล้วก็ดึง ก็จะได้บ่วงรูดครับผม แล้วก็ไปวัด หกเซนทุกอันนะผม แล้วก็ดึง ดึง แล้วก็ขอดรัดอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามันหลุดนี่ก็ยอมแล้วครับผม ปึ๊บ เรียบร้อย ก็ไฟแช็กจุด ให้ละลายแล้วก็กดทับเลย มันจะได้ไม่แตกปลายครับผม นี่ ผีเสื้อ ขนาดห้านิ้ว เวลาวิ่งครับผม ขนาดเวลาเดินไปเนาะ จะวิ่งครับผม สมมติว่าโดนแล้วก็เนี่ย เอ็นมันจะวิ่งแค่สะกิดครับผม ก็จะวิ่งเลย เพราะว่ามันลื่น แค่เดินผ่านนะผมเนาะ ตอนนี้แค่เดินผ่าน ติดเร็วครับผม วิธีใช้วิธีปักก็มีในช่องครับผม เอฟ ซี ลองไปค้นหาดูครับผม ก็วิธีปักคืน วิธีใช้งานอย่างนี้ครับผม สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ๆที่ยังไม่เคยใช้ครับผม เห็นบอกว่า ตอนฝากให้ก็บอกว่าเอาเขียนวิธีใช้ให้หน่อยบอก ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ ก็ให้เสนอให้ดูในคลิปเลย ง่ายดีครับผม วิธีเก็บวิธีปัก ถ้าเก็บไม่เป็นมันก็จะยุ่งครับผม เห็นหลายท่านจับด้านล่างครับผมเนาะ เวลาใช้ใช้งานจะจับด้านล่างก็ <coughs> เวลามันหลุดมือมันจะยุ่งครับผม ยังไม่ได้ใช้เลยยุ่งแล้ว ชุดละสิบห้าหลักครับผม สิบห้าหลักก็ปักรอบได้เลย สามสิบบ่วง ถ้าเป็นหลักเดียวก็จะมีอยู่ที่ สิบห้าหลักขึ้น สิบห้าหลัก ยี่สิบห้าหลัก สามสิบหลัก แล้วก็ สี่สิบ ห้าสิบครับผม แล้วแต่ เอฟ ซี ชอบ บางท่านก็เอา ห้าสิบหลักไปเลย ชุดเดียว สายต่อหลักก็จะเป็นสายไนลอนเบอร์หกสิบ ใช้เบอร์ใหญ่หน่อยเวลาปลด เวลามันโดนหนักๆมันจะได้แกะง่ายครับผมเชือกเส้นใหญ่กับเชือกเส้นเล็กก็เปรียบเทียบครับผม เวลาแกะเนาะถ้าเชือกเส้นเล็กนี่ก็ถ้ามันยักก็จะแกะยาก อันนี้ เชือกเส้นใหญ่ครับผมใช้งานได้ก็ แกะง่ายๆ แต่ก็ใช้เวลาหน่อย แต่ว่าแกะออกได้ วิธีผูกครับผมห่วงกลม แต่ทำทุกวันมันก็ชินครับผมวันนี้ก็ลืมอัปเดตเลยวันนี้ จนค่ำครับผม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ที่ให้กำลังใจกันเรื่อยมาแล้วก็ เข้ามารับชมครับผม นี่ เราก็จะเป็นหลักทองแดงครับผม เอ็นก็เบอร์ร้อย ถ้าให้วิ่งไวก็เบอร์ เก้าสิบแต่ปกติใช้ร้อยแล้วผม ก็วิ่งดีเหมือนกัน จะได้ไม่ขาดง่าย อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมและติดตามกับบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม